ภาคผนวกหนึ่ง ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยงานสารบรรณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ภาคผนวกหนึ่ง การกำหนดเลขที่หนังสือออก รหัสตัวพยัญชนะและเลขประจำของเจ้าของเรื่องตามระเบียบข้อ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ข้อ สิบสองจุดสอง และข้อ สิบสี่จุดหนึ่ง ประกอบด้วยรหัสตัวพยัญชนะสองตัวแล้วต่อด้วยเลขประจำของเจ้าของเรื่อง หนึ่ง รหัสตัวพยัญชนะสองตัว ใช้แทนชื่อกระทรวง ทบวง หรือส่วนราชการที่ไม่สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี กระทรวง ทบวง หรือจังหวัด การกำหนดรหัสตัวพยัญชนะนอกจากที่กำหนดไว้นี้ ให้ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นผู้รักษาการตามระเบียบ เป็นผู้กำหนดรหัสตัวพยัญชนะสำหรับจังหวัด ให้กำหนดโดยหารือกระทรวงมหาดไทย เพื่อมิให้การกำหนดอักษรสองตัวนี้มีการซ้ำกัน หนึ่งจุดหนึ่ง รหัสตัวพยัญชนะประจำกระทรวง ทบวง และส่วนราชการที่ไม่สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี กระทรวง หรือทบวง ตัวอย่างเช่น สำนักนายกรัฐมนตรี นร กระทรวงกลาโหม กห กระทรวงการคลัง กค หนึ่งจุดสอง รหัสตัวพยัญชนะประจำจังหวัดและกรุงเทพมหานคร ตัวอย่างเช่น กรุงเทพมหานคร กท นครปฐม นท มุกดาหาร มห สอง เลขประจำของเจ้าของเรื่องประกอบด้วยตัวเลขสี่ตัว สองจุดหนึ่ง สำหรับราชการบริหารส่วนกลาง สองจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ตัวเลขสองตัวแรกสำหรับกระทรวงหรือทบวง หมายถึง ส่วนราชการระดับกรม โดยเริ่มจากตัวเลข ศูนย์หนึ่ง เรียงไปตามลำดับส่วนราชการตามกฎหมายว่าด้วยการปรับปรุงกระทรวงทบวงกรม หากมีการเปลี่ยนแปลงโดยยุบส่วนราชการใด ให้ปล่อยตัวเลขนั้นว่าง หากมีการจัดตั้งส่วนราชการขึ้นใหม่ ให้ใช้เรียงลำดับต่อไป สองจุดหนึ่งจุดสอง ตัวเลขสองตัวหลัง หมายถึง สำนัก กอง หรือส่วนราชการที่มีฐานะเทียบกอง โดยเริ่มจากตัวเลข ศูนย์หนึ่ง เรียงไปตามลำดับส่วนราชการ ตามกฎหมายว่าด้วยการแบ่งส่วนราชการ หากมีการเปลี่ยนแปลงโดยยุบส่วนราชการใดให้ปล่อยตัวเลขนั้นว่าง หากมีการจัดตั้งส่วนราชการขึ้นใหม่ ให้ใช้เรียงลำดับถัดไป
สองจุดสอง สำหรับราชการส่วนภูมิภาค สองจุดสองจุดหนึ่ง ตัวเลขสองตัวแรกหมายถึง อำเภอหรือกึ่งอำเภอ โดยเริ่มจากตัวเลข ศูนย์หนึ่ง ซึ่งโดยปกติสำหรับอำเภอเมือง เรียงไปตามลำดับตามที่กระทรวงมหาดไทยกำหนด สำหรับหน่วยงานในราชการส่วนภูมิภาคที่ขึ้นกับจังหวัดโดยตรง ตัวเลขสองตัวแรกให้ใช้ตัวเลข ศูนย์ศูน สองจุดสองจุดสอง ตัวเลขสองตัวหลัง หมายถึง หน่วยงานในราชการส่วนภูมิภาคที่สังกัดจังหวัดหรืออำเภอ ตัวอย่างเช่น สำนักนายกรัฐมนตรี ประชาสัมพันธ์ ศูนย์หนึ่ง สถิติ ศูนย์สอง สองจุดสาม ให้มีการปรับปรุงเลขประจำของเจ้าของเรื่องให้เป็นไปตามลำดับ ตามกฎหมายว่าด้วยการปรับปรุงกระทรวง ทบวง กรม และกฎหมายว่าด้วยการแบ่งส่วนราชการทุกๆ ห้า ปี โดยถือเอาปีพุทธศักราชที่ลงท้ายด้วยเลข ห้า และเลข ศูนย์ เป็นหลัก สองจุดสี่ ในกรณีที่กระทรวง ทบวง ส่วนราชการที่ไม่สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี กระทรวง ทบวง หรือจังหวัด ประสงค์จะให้รัฐวิสาหกิจหรือหน่วยงานอื่นใดที่มิได้เป็นส่วนราชการ ซึ่งอยู่ในสังกัดใช้รหัสตัวพยัญชนะของกระทรวง ทบวง ส่วนราชการที่ไม่สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี กระทรวง ทบวง หรือจังหวัด แล้วแต่กรณีให้ใช้ตัวเลขสองตัวแรกเริ่มจาก ห้าหนึ่ง เรียงไปตามลำดับ สาม เลขประจำของเจ้าของเรื่อง ซึ่งส่วนราชการใดกำหนดขึ้นเพิ่มเติมจากที่กำหนดใน หนึ่ง และ สอง ให้แจ้งให้ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีทราบด้วย สี่ การกำหนดเลขที่หนังสือออกของคณะกรรมการ ให้ลงรหัสตัวพยัญชนะและเลขประจำของเจ้าของเรื่อง ในกรณีที่คณะกรรมการประสงค์จะกำหนดรหัสตัวพยัญชนะเพิ่มขึ้น ให้กำหนดได้ไม่เกิน สี่ ตัว โดยให้อยู่ในวงเล็บต่อจากรหัสตัวพยัญชนะของเจ้าของเรื่อง และรหัสตัวพยัญชนะดังกล่าวจะต้องไม่ซ้ำกับรหัสตัวพยัญชนะที่กำหนดไว้ในภาคผนวกนี้ และต่อด้วยเลขประจำของเจ้าของเรื่อง ห้า สำหรับส่วนราชการต่ำกว่าระดับกรมหรือจังหวัด หากจำเป็นต้องออกหนังสือราชการเอง หรือเพื่อประโยชน์แก่การปฏิบัติงานสารบรรณ ให้ส่วนราชการระดับกรมเจ้าสังกัด หรือจังหวัดกำหนดเลขรหัสให้ไม่เกิน สาม ตำแหน่ง โดยให้ใส่จุดหลังเลขประจำของเจ้าของเรื่องตาม สอง แล้วต่อด้วยเลขรหัสที่กำหนดขึ้นดังกล่าว การให้เลขรหัสตามวรรคหนึ่ง ถ้าสามารถจัดเรียงส่วนราชการตามลำดับพยัญชนะและสระได้ก็ให้เรียงตามนั้น